มื้อนี้โล่งเลย ผักตบออกเบิดเลย ย่างหาง่ายแน่ สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีสาวหนองปลาตองพาเลาะ มื้อนี้เราก็มาเก็บไข่หอยปังอีกพี่น้อง อยู่ที่เหนือเขื่อนราศี อำเภอราศี จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ตามธรรมชาติ ธรรมชาติมื้อนี้โล่ง โล่งตาเลยพี่น้อง
มันสิเสี่ยงไว้จั่งซี้ เห็นบ่ มันสิไข่เสี่ยง ต้องหาดีๆ
เพิ่นสิไข่หม่องฮกๆ หม่องหลบ บ่ให้คนเห็น บ่ได้เอาโตเพิ่นเด้อพี่น้อง เอาแต่ไข่เพิ่นไปฟักไปเพาะ ให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกใหม่ โตเพิ่นก็เอาไว้ปล่อยในธรรมชาติให้เพิ่นไข่ต่อไป
เห็น สิประมาณ 30 คันพอก็สิได้ 30 กว่าตัว
รังบ่ใหญ่ก็สิได้ 30-40 โต รังใหญ่แหน่ก็สิได้
เป็นร้อย
เป็นร้อยโต ฝนกำลังลงเม็ด ฝนริน คาดว่าน่าจะตกเบิดมื้ออยู่พี่น้องนี่ บรรยากาศครึ้ม
นี่ตัวหน้านี่อีกไข่หนึ่งครับ
หาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาเอาไข่เพิ่นไปเพาะพันธุ์ขยายต่อไป
สองไข่เด้อครับนี่
อันโตเพิ่นก็สิบ่ได้เอาไปดอกพี่น้อง เอาไว้ให้เพิ่นไข่ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้อง เราก็เก็บแต่ไข่เพิ่นไปเพาะออก
นี่อีกไข่หนึ่ง สามไข่ นี่ไข่เคยไข่หม่องใดมันสิไข่หม่องหั้น สามสี่ไข่อยู่หั่นนะครับ ไข่อยู่หั่น มันเคยไข่มันก็สิไข่ นี่เดี๋ยวตัวมันนี่เดี๋ยวไว้ ตัวมันเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ เป็นแหลมๆ
เอาไว้เป็นไข่ต่อไป เราเก็บแต่ไข่ไปเพาะเอา เพาะขยายพันธุ์ต่อ
70 80
ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่งนี่ไข่ก็ได้หลายโตเด้พี่น้อง ต้องเอาไปเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ขนาดเก็บประจำมันก็ยังมีหลบเห็นว่าเนี่ย มันเป็นไข่เก่าได้ นี่ครับคันพ้อแล้วก็ฟ้าวไปเอาลางเที่ยไปอีกมุมหนึ่งมันก็บ่เห็น
แม่น
อันนี้เห็นแล้วก็ต้องฟ้าวมาเอา
ก็สิอันนี้ก็สิเป็นอัน เหนือเขื่อนราศี แม่น้ำมูลเนาะ
ก็แล้วแต่ มันก็สิหาอันนี้แหน่เพราะว่ามันคันคนหาบ่เป็นก็สิบ่ค่อยเห็น
คันหาไวก็บ่พ้อ ต้องค่อยค่อยหาค่อยค่อยพีไป
อีกไข่หนึ่งนี่ เห็นบ่ครับ ไข่งามๆเลยนี่ นี่ก็สิได้ร้อยเนาะ อันเพาะ
อืม
ต้องค่อยใจเย็นครับคันหาไข่หอยปังนี่ต้องคันใจร้อนนี่สิบ่ได้เลย นี่แนมเห็นนิดนึงนี่อย่างนี้ เห็นแค่นิดเดียว นี่ครับ มันสิไข่เป็น มันเคยไข่หม้องใดมันก็สิไข่หม้องหั้นล่ะครับ หม้องบ่เคยไข่บ่เคยอันนี้มันสิบ่มี แม่นลักษณะสิว่าสิมีไข่มันก็บ่ไข่งั้นมันบ่เคยไข่หม้องใด ไข่นี่ก็สิเอามาให้ไว้ให้มันฟักเอาเอง นะ
เบิ่งแหน่ โอ้ ไข่งามๆเลย ไข่ใหม่ๆ
พู้นเบิ่งมันบ่
อื้อ น้ำบักจับพี่น้อง พู้น
มันต้องสู้ครับ
น้ำบักจับหลายหลายเด้อยู่ทางล่าง
มันสิดี นะครับ เก็บไข่หอยปัง หอยปังสร้างรายได้ครับ มันก็สิไข่ นะครับ เพราะมันมีบัว มีบัวแดงอยู่นำมันก็สิเป็นบางแหล่งอาหารมัน
พี่น้องก็สิ ว่าเพิ่นกินอิหยังเป็นอาหาร มีจอก มีบัวแดง บัวแดงนี่บัวแดง
สาหร่าย
หมวดสาหร่ายในน้ำพี่น้องธรรมชาติ
ว่านแหแดงว่าน
สองไข่เลยอยู่ทางหน้าน่ะ
นี่ล่ะเห็นว่ามันสิอยู่เลาะนี่แหละครับมันเคยไข่ เที่ยใดมันก็มีอยู่แล้ว เพราะมันมีอันนี้แหล่งอาหารมัน หอยปังนี่คันกินอิ่มมันก็สิไข่เร็ว
สามลังเลยตัวนี้ หม้องเดียว นี่ถ้าเพิ่นอยู่กับธรรมชาติเพิ่นก็สิสมบูรณ์สิไข่ ไข่ดีพี่น้อง
เฮาไปเลี้ยงเฮาก็ไปเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ได้นั่นล่ะ
ถ้าไปเลี้ยงแบบ ธรรมชาติก็เพิ่นก็ไข่ดี ว่าแต่
ให้อาหารให้มันอันนี้ให้เฮ็ดให้มันเลียนแบบธรรมชาติ ให้ได้สูงที่สุด
นี่ไข่หนึ่งนี่
ไป
นี่
โอ้จับครับ
นี่ นี่ไข่หนึ่งนี่อยู่ผักปอดนี่
เดี๋ยวมันขึ้นมา โอ้ไข่งามเลยครับเนี่ย ไข่งามไข่ใหญ่ นะครับ
ไข่ใหญ่เลยไข่งามๆ
รัง สวยๆ บางทีผมก็บ่เห็นคือกัน
กันแหล่งอาหารเพิ่นหลายอยู่นำธรรมชาติเพิ่นก็สมบูรณ์ไข่ดี พี่น้องสาวหนองปลาตองก็พ้ออยู่เด้ไข่หอย นี่ขาวๆนี่ แต่ว่าไปเอาบ่ได้น้ำมันลึก เดี๋ยวสิจมทั้งคนทั้งโทรศัพท์ <laughs> นี่พี่น้องหลายหั้งอยู่เด้ สามสี่หั้งสาวหนองปลาตองเห็นอยู่แถวนี้นี่พี่น้อง ได้ให้อ้ายเพิ่นมาเก็บ เพิ่นกำลังหาอยู่ทางพุ่นอยู่
นี่แวบๆนี่ อยู่ทั้งนั้น ครับแวบๆเดี๋ยวเบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ครับเนี่ย มันสิเที่ยงไข่จังซี่ล่ะ
น้ำขึ้น น้ำขึ้นแม่นบ่นี่
อืม ฝน
อยู่ซื่อดอกบัวเนี่ย ดอกบัวบานน่ะ ไข่หนึ่ง นี่ นี่ไข่หนึ่ง นี่
เห็นอยู่ตัวหนึ่ง สามไข่ทันจ้ะ
นู่น พุ้น พุ้น ไข่หนึ่งพุ้น
ไกลๆ พุ้น ถ้าจะพุ้นมา ไข่นี่กัน ถ้ามันเห็นไข่กันเลย ถ้าใบบัวปก
สองไข่อยู่บ่
ตัวหนึ่งเขาก็ไข่
ฮะ
เขาก็ไข่
ขึ้นไข่ เอา ใส่มา โอ้ ไข่บ่ทันได้สุด
อืม
เพิ่นสิอั้นไข่เด้นั่น
ลง
อ่ะ เสร็จแล้วเอาตัวเพิ่นไว้ เอา
กำลังไข่หลาย
เพิ่นกำลังขึ้นไข่แดดออก ฝนบ่ตก
ตกแล้วมันสิมา ถ้ามันแดดออก
ให้พี่น้อง เฮาก็สิเอาไข่ในคุนี่ออกใส่ถาดนี่ไว้ซะก่อน นี่ เพื่อเฮาสิเอาคุไปเก็บต่อพี่น้อง ไปหาต่อ ในคุมันหลาย มันแน่นกันพี่น้อง มันทับกันน่ะนะ ก็เลยสิเอามาใส่ถาดไว้ นี่ ใส่ถาดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นบ่ทับกัน เพื่อสิบ่ให้ไข่เพิ่นแตกหั้นนะพี่น้อง เรียบร้อย เฮาก็สิไปหากันต่อพี่น้อง ไป นี่ รังหนึ่งนี่อยู่นี่
เห็นอยู่ นี่แล้วนี่เขาเห็น
<laughs> มันหนาเนาะ จอกมันหลาย โอ้ย บริเวณ มันนะ ซื้อสิแบกกลับอีก
บ่แม่นว่าไปง่ายๆ
ไข่ใหม่แม่นบ่ มีแต่ไข่ใหม่แม่นบ่ อยู่นำกอหญ้าจั่งซั้นมีอยู่บ่น่ะ นี่ โอ้ย แน่นคัก มีแต่ผักปอด มีแต่อันนี้ อื้อ ผักปอดนี่ โอ้ย พี่น้อง ฮังใหญ่ๆ งามๆ เลย เอา ลักษณะการไข่ของธรรมชาติ เพิ่นสิอยู่แบบธรรมชาติเนาะ นี่ ก็สิขึ้นมาไข่จั่งซี้ ข้างบนดินไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ เพิ่นสิขึ้นไข่ไปจั่งซี้ นำจอกนำแหนก็ว่าไปเนาะ โอ้ย รังนี่ใหญ่มากพี่น้องนี่ เอ้ย น้ำมาท่วมก่อนนี่ นี่ เพิ่นไข่อยู่ในขอน ในขอนนี่พี่น้องนี่ เอ้ย รังบักใหญ่หนึ่ง นี่พี่น้อง หอยปังเพิ่นผสมพันธุ์กันนี่ กำลังผสมพันธุ์ นี่ นี่ผสมพันธุ์สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง
นี่ไข่มัน
นี่ไข่มันใหญ่ แล้วก็ ป๊าด สุดยอดเลย <laughs> คือหลายแท้มื้อนี้ เออ ปล่อยเพิ่น เออ ให้เพิ่นไข่ต่อไปเพิ่นผสมพันธุ์แล้ว
ขึ้นสภาพ
ได้อีก 2-3 มื้อล่ะพี่น้องเพิ่นก็ไข่ก็ขึ้นวางไข่ต่อ ปาดพี่น้องพุ่นน่ะไข่มันงามเลย ปาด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 ฝนก็ตกเลยบัดนี้ฝนลงเม็ดเลย
เพิ่น เดลี่ เหยียบเพิ่นว่า
งาม หมองเคยไข่พี่น้องมาเบิ่งก่อน นี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี
ไข่ใหญ่ ไข่นี่สิได้ร้อยก่ว่าโถกันเพาะ
ไข่บักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นขึ้นมาไข่ นี่หม่องเพิ่นไข่นี่ เฮ้อหญ้า โอ้
เพิ่นเคยไข่หม้องใดสิไข่นี่ครับ
ย ไข่ใหญ่งามๆเลยพี่น้องเบิ่งเด้อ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  ปาดหั่งนี่บ่เป็นร้อยกว่าอยู่บ่นี่ฟักออกมานี่
ร้อยกว่า
ปาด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  นี่พี่น้องเพิ่นสอบไข่หกๆหลีๆจังซี่ล่ะลบๆจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ ถ้าธรรมชาติเพิ่นสิไข่ใหญ่ไข่งามพี่น้อง ธรรมชาติอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งพี่น้องอยู่ใกล้กัน
บ่ มันบ่ใหญ่ดอกตัวนี้
ห้างนี่บ่ใหญ่
เอาไว้มันเพาะซะนี่
เออเอาไว้เพิ่นเพาะซะเอา
นี่หั่งนี่ใหญ่
ไหนเบิ่งห้างนี่อีกพี่น้องนี่ ใส่ คืออยู่ในคักแท้ เขาไปไข่จังใด เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเก็บออกมาให้เบิ่ง นี่หางใหญ่คือกันนี่
สวย
โอ้งามคักงามคัก โอ้
ต้องหาให้มันละเอียดครับ
ต้องพี่หาดีๆกัน
มันไม่ได้
หาพอเฝ้าบ่เห็นตัวนี้ อ้าโธ่
มันก็ตามที่เคยไข่ซื่อๆดอก มันก็เอาไว้ให้มัน
เอาไว้เพิ่นฟัก ให้เพิ่นออกเป็นโตหลายๆ พี่น้องนี่ ไข่หอยปังแม่อ่อนซ่อน เป็นมีแต่ไข่งามๆใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เฮ้ย แก งามๆใหญ่ๆ ข้างนี่ บ่แม่นสิร้อยกว่าตัวอยู่บ่พี่น้องข้างนี่ เพิ่นนั่น น้ำมันท่วมเพิ่นเพิ่นไข่บัดทีนี้น้ำขึ้นไวเลยท่วมเพิ่นฮังเพิ่นเลยเปียกพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง นี่นี่นี่ฮังแก่จังซี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกตัวแล้วเด้พี่น้องนี่ออกมื้อนี้ละนี่ นี่ เพิ่นแก่เต็มที่แล้วนี่เพิ่นพร้อมสิออกแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ฟักออกมาเป็นโตนี่พี่น้องก็ไปฟัก เต็ม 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 เอาไปฟักขยายเพื่อต่อยอด หอยปังก็เริ่มหายากแล้วพี่น้อง บางหม่องบางบ่อนก็บ่มีเลยเด้พี่น้อง บ่มีจักโตเลยจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ก็เริ่มใกล้สิฟักแล้วนี่ อีก 2-3 มื้อ 3-4 มื้อนี่ อ่ะ นี่ฮังนี่พี่น้อง เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่ มีแต่ฮังงามๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง ฮังงามคัก ใหญ่คัก โอ้ย แต่ละฮังพุ้นน่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อย่า เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่ อ่ะ นี่มื้อนี้มีนะพี่น้องที่เฮาได้ไข่หอยปัง ได้หน่อไม้พร้อม หน่อไม้ สาวหนองปลาตองไปหักมา พี่น้องเนาะ ได้สองอย่างเลย ได้ทั้งไข่หอยปัง ได้ทั้งหน่อไม้ ไปเฮ็ดกินแลง ไปแกงกินแลงพอดีเลยพี่น้องนี่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง พี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหนองปลาตองพาเลาะนำนี่เด้อค่ะ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปพี่น้อง ทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปเนาะจ้าพี่น้อง จ้า ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง นี่ละจ้า มื้อนี้เฮาก็หมาน หมานอยู่เด้พี่น้องนี่ ฮังงามๆ เลย เฮาก็สิไปฟัก ฟักเพื่อขยายพันธุ์ต่อยอดต่อไปค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง